เจ้าชายบรูไนควงแขนพระชายาร่วมยินดีงานแต่งไฮโซต๊อบ CEO King Power นับว่าบรรยากาศผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นสุดๆสำหรับพิธีฉลองมงคลสมรสพระราชทาน ระหว่างต๊อบ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา CEO King Power และประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ กับออย นันทิสา ตันยงเวททายาทชุดนักเรียนตาท็อปสัน ณ เดอะพาวิลเลียน แอคศรีวารี เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา โดยในงานดังกล่าวได้รับเกียรติจากบุคคลที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายวงการมากมาย ที่มาร่วมในงานฉลองมงคลครั้งนี้ โดยบรรยากาศภายในงานพิธีเฉลิมฉลองมงคลสมรสพระราชทาน ต้องบอกเลยว่าสุดอบอุ่น ไปด้วยความรักและความงดงามของดอกไม้นานาพันธุ์ที่นำมาตกแต่งประดับอย่างตระการตา ซึ่งเปรียบเสมือนการเรื่องราวความรักของทั้งคู่ ที่มาสู่แรงบันดาลใจที่ถ่ายทอดออกมาในคอนเซ็ปต์งาน Voyage of Love บอกเล่าถึงเรื่องราวสถานที่ทางการเดินทางของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ที่ได้เดินทางมาพบกันก่อให้เกิดความรักในครั้งนี้ ทั้งนี้ในงานเต็มไปด้วยแขกที่มีชื่อเสียงมากมายจากแวดวงต่างๆ ทั่วประเทศไทย มาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว เช่น นายเศรษฐาทวีสิน นายสุภกิจ ธนิน เจียรวนนท์ รวมถึงพลประยุทธ์จันทร์โอชา และยังได้รับเกียรติจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ที่ทรงพระกรุณาเสด็จมาร่วมในงานเฉลิมฉลองสมรสมงคล พระราชทาน เป็นการส่วนพระองค์อีกด้วย และนอกจากบุคคลที่มีชื่อเสียงจากหลากหลายวงการทั่วฟ้าทั่วเมืองไทย ที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งแล้ว ยังได้รับเกียรติจากเจ้าชายอับดุลมาทีน แห่งราชวงศ์บรูไน พร้อมพระชายา อนิชา อิซา คาเลบิก ที่บินตรงเสด็จมาร่วมแสดงความยินดีแก่คู่บ่าวสาวอีกด้วย